ฮันแน่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องใช่ไหมคะ ฝากกด Subscribe ช่องให้ก่อนนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปรีวิว ถ้าหากว่ากดแล้วก็ไปดูคลิปรีวิวกันเลย
สวัสดีค่ะ EP นี้นะคะ ถ้าหากว่าใครกำลังหากระเป๋าสตางค์อยู่ แล้วก็ชอบสีชมพูนะคะ วันนี้หยิบมารีวิว1รุ่นค่ะจาก Christian Dior ที่บอกเลยว่าน่าใช้งานมากๆ แล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะ รุ่นที่ตันหยิบมาวันนี้นะคะ เป็นรุ่นนี้เลยเป็นกระเป๋าสตางค์แบบ2พับนะคะ น่ารักมากอันนี้น้องเป็นสีชมพูแบบหวานฉ่ำมากๆเลย แล้วก็น้องจะมาพร้อมกับอะไหล่สีทองนะคะ น้องใบนี้บอกเลยว่าสวยใหม่กริบมากๆ แล้วก็ตรงที่จับซิปเนี่ย ตรงนี้เขามี detail แบบน่ารักน่ารักด้วยนะคะ เป็น CD นะคะแบบนี้ แล้วก็ที่จับเนี่ยมันจะเป็นหนังสีชมพูด้วยค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะ ราคาออกช็อปเนี่ยจะอยู่ที่ 29,000 บาท แต่ถ้าในช็อปไทยนะคะ ตอนดูในเว็บไซต์เนี่ย ใครจะลองไปดูก็ได้นะ มันจะไม่มีสีชมพูแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสาวๆคนไหนที่เป็นสายหวานเนาะ แล้วก็ชอบแบบสีชมพูน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ก็จัดใบนี้ได้เลย แต่ราคาช็อปเราบอกไปว่าเกือบ 30,000 ใช่ไหมคะ แต่ว่าแน่นอนนะคะ ลูกค้า White Brandname เนาะ ได้ราคาพิเศษไปแน่นอน แล้วก็ประหยัดจากราคาช็อปไปหลักหมื่นเลยทีเดียว ซึ่งบอกเลยว่าประหยัดมากๆค่ะ และน้องใบนี้นะคะ เขามาพร้อมกับอุปกรณ์แบบ full set ด้วยนะคะ และนี่ detail การเย็บของน้องเนาะ ก็จะเป็นแบบสไตล์ signature เลยของ Dior ค่ะ ซึ่งสวยมาก ด้านข้างจะเป็นแบบนี้นะคะ น้องจะมีช่องที่ไว้ใส่เหรียญแยกกันด้วยนะคะ จะเป็นช่องซิปเนาะ ซึ่งพอเปิดออกมาเนี่ย ช่องใส่บัตรนะคะ น้องจะเป็นแบบนี้ ชมพูสวยฉ่ำมากๆ แล้วก็ช่องใส่การ์ดเนี่ยนะคะ ตรงนี้เราจะเห็นว่าฝั่งนึงเนี่ยมันมีช่อง การ์ดอยู่ทั้งหมด 3 ช่องนะคะ ก็รวมเป็น 6 เนาะ แต่ว่าเขามีด้านหลังอีกนะคะ ก็ฝั่งละ 2 นี่นะคะ ก็รวมใส่การ์ดได้นะคะ อย่างน้อยเนี่ยก็คือ 10 ใบเลยนะคะ สำหรับช่องใส่แบงค์นะคะ ก็จะเป็นอยู่ด้านบนนะคะ ซึ่งอันนี้เราสามารถใส่แบงค์พันได้เลยสบายๆ นี่นะคะ ไม่เลยขึ้นมาเนาะ เพราะว่าช่องเนี่ยมันค่อนข้างจะลึกเลยทีเดียวค่ะ ก็ใส่แบงค์พันได้แบบสบายๆเลย และถ้าหากว่าใครมีใส่เหรียญใช่ไหมคะ อันนี้เขาก็จะมีช่องใส่เหรียญมาให้ด้วย ตรงนี้
ตรงช่องเหรียญนะคะ เป็นช่องที่กว้างกว่ารุ่นปกติที่ตันเคยเห็นมากๆเลย คือใส่เหรียญได้เยอะเลย หรือว่าใครจะเอาแบงค์มาใส่ตรงนี้ก็ได้นะ แล้วแต่สะดวกเลย เพราะว่าถ้าหากเราเอาแบงค์มาใส่ตรงนี้นะคะ ก็คือเรารูดซิปใช้ตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวลองใส่แบงค์พันให้ดูเผื่อใครอยากจะ ลองใส่นะคะ ก็พับสักหนึ่งทบเนาะ แล้วก็ใส่ได้ประมาณนี้นะคะ ก็เราสามารถรูดซิปปิดได้เลยนะคะ นี่ อันนี้น้องเป็นหนังคราฟต์นะคะ แต่ว่าคือสัมผัสเนี่ยน้องนุ่มมือมากๆเลยนะคะ น่ารักมากๆเลย ก็ใครอยากได้นะคะ น้องใบนี้น้อง Christian Dior สีชมพูมุ้งมิ้งนะคะ สามารถแคปรูปนะคะ ส่งมาสอบถามแอดมินได้เลยที่ Line @whitebrandname นะคะ หรือว่าอยากได้เป็นรุ่นอื่นๆ แบรนด์อื่นๆเนี่ยเราก็มีให้ช้อปปิ้งกันอีกเพียบเลยอยู่ที่ Line VP Group ค่ะ สามารถมาจอยกลุ่มกันได้ที่ Top Comment นะคะ เราจะปักหมุดไว้ให้ แล้วก็ถ้าหากใครมีกระเป๋าแบรนด์เนมที่ใช้งานจนเบื่อแล้ว หรือว่าไม่ได้ใช้งานเลย อยากจะมาเปลี่ยนเป็นเงินสดก็สามารถมาขายที่ร้าน White Brandname ได้เลยค่ะ
ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปส์ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ ตรงนี้เลยนะคะ ที่ Line Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ